I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ซาลาห์มีชื่ออยู่ใน สามสิบ คนสุดท้ายลุ้นบัลลงดอร์ สองพันยี่สิบสาม นะครับโมฮาเหม็ดซาลาห์ของพวกเรานะครับได้รับการเสนอชื่อลุ้นรางวัลบัลลงดอร์ สองพันยี่สิบสาม โดยนักเตะชาวอียิปต์มีรายชื่อ สามสิบ คนสุดท้ายลุ้นรางวัลที่มีการเปิดเผยกับสื่อมวลชนในวันพุธที่ผ่านมานะครับ รางวัลดังกล่าวจะมอบให้กับนักเตะที่ดีที่สุดในโลกระหว่างฤดูกาล สองพันสิบสองถึง สองพันยี่สิบสาม โดยมีการโหวตจากผู้สื่อข่าวที่อยู่ในชาติสมาชิก หนึ่งร้อย อันดับแรกของฟีฟ่าผู้ชนะจะมีการประกาศในงาน ผลประกาศรางวัลบัลลงดอร์ที่กรุงปารีสในวันที่ สามสิบ ตุลาคม โดยผู้ที่ได้รับเสนอชื่อลุ้นรางวัลบัลลงดอร์ สองพันยี่สิบสาม มีดังนี้นะครับ เอาแบบรวดเร็วนะฮะ ยอสโก โกดิโอ อังเดร โอนาน่า คาริม เบนเซม่า จามัส มูซิล่า โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ จูด เบลลิงแฮม บูกาโย ซากา เรลเดล โคโลมูอานี เควิน เดบรอย เบร์นาร์โด ซิวา คาวิซ่า คาวาสเคเรียส นิโคโล บาเลล่า เอมิเลียโน มาร์ติเนส ลูเบน ดิอาส เออร์ลิง บลอส ฮาเลน มาร์ติน โอนการ์ด อินคาย กูนกัน ยานิส บูนัว วูเลียนส์ อาวาเรส เวนิซุส จูเนียร์ โรดี้ อองตวน กริสมัน ลีโอเนล เมสซี่ ลาโตโล มาร์ติเนส โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ คิมมินจา ลูก้า โมริต คิเลียน เอ็มบัปเป้ วิกเตอร์ โอซิมเฮน และฮาริเคน ซึ่งก็เป็นครั้งแรกนะฮะ ที่ไม่มีชื่อโรนัลโดนะครับ ซึ่งก็ไม่ติดโผเลยนะฮะ ใน สามสิบ คนสุดท้าย ส่วนคนที่เป็นตัวเต็งหนึ่งแน่นอนนะครับ นั่นก็คือ ลีโอเนล เมสซี่ ซึ่งพาทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก ไม่น่าจะหลุดโผละครับ อาลิซงโจนไม่เชื่อรุ้นรางวัล North West Football Award สองพันยี่สิบสาม อลิสันเบเกอร์และเคอร์ติสโจนนะครับสองข้างจากลิเวอร์พูลของพวกเราได้รับการเสนอชื่อลุ้นรางวัล North West Football Award ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ครับ โดยอลิสันเบเกอร์มีรายชื่อในประเภทนักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของพรีเมียร์ลีก ขณะที่เคอร์ติสโจนลุ้นรางวัลดาวรุ่งพุ่งแรงประจำฤดูกาล นอกจากนี้ในฝั่งของทีมหญิงลิเวอร์พูลเซรีฮอลแลนด์ก็มีชื่อลุ้นรางวัลนักเตะหญิงประจำฤดูกาลและมีมิสซี่โบเคลนส์ได้รับเสนอชื่อให้เป็นประเภทดาวรุ่งพุ่งแรงประจำฤดูกาลฝ่ายหญิงอีกด้วย โดยคุณสามารถเลือกโหวตนักเตะหงแดงได้ที่เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของลิเวอร์พูลนะครับ โดยจะมีการประกาศผู้ชนะในวันจันทร์ที่ หก พฤศจิกายนนี้นะครับ เจอร์เก้นคล็อปและเป๊ปนะครับ ติดโผลุ้นกุนซือยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกเดือนสิงหาคมเป๊ป กูดิโอล่านะครับและเจอร์เก้นคล็อปติดโผห้ากุนซือยอดเยี่ยมประจำพรีเมียร์ลีกเดือนสิงหาคมขณะที่นักเตะยอดเยี่ยมไม่มีแข้งส่งประกวดแต่มีชื่ออดีตแข้งอย่างไตโว อาโวเยนี่ที่ฟอร์มร้อนแรงติดหนึ่งในหกนักเตะ ยอดเยี่ยมประจำเดือนนะครับพรีเมียร์ลีกประกาศรายชื่อห้าผู้จัดการทีมที่มีชื่อลุ้นเข้าชิงรางวัลกุนซือยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมออกมาแล้วนำทัพมาโดยเป๊ป กูดิโอล่านายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่พาเรือใบเก็บชัยชนะสามนัดติดในเดือนแรกของฤดูกาล ส่วนสี่กุนซือที่มีชื่อเข้าชิงได้แก่มิเกลอาร์เตต้าอาร์เซนอลผลงานชนะสองเสมอหนึ่ง เจอร์เก้นคล็อปลิเวอร์พูลผลงานชนะสองเสมอหนึ่งเดวิดมอยเวสต์แฮมผลงานชนะสองเสมอหนึ่งและอังเก้ปอสเตโคกูจากท็อตแนมสเปอร์ผลงานชนะสองเสมอหนึ่งการแข่งขันพรีเมียร์ลีกประกาศรายชื่อหกนักเตะเข้าชิงรางวัลแข้งยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมออกมาแล้วเช่นเดียวกันได้แก่ไตโว อโวยูนี่จากนอตติงแฮมฟอเรสต์จารอดโบเวนเวนแฮมเจมส์แมดดิสันจากสเปอร์ไบรอันเอ็มบิโมจากเบนฟอร์ด คาโอรุมิโตมะจากเบรตันและโรดี้จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้พรีเมียร์ลีกจะเปิดให้แฟนบอลเข้ามาโหวตกันถึงวันจันทร์ที่สิบเอ็ดกันยายนนี้ก่อนที่จะประกาศอย่างเป็นทางการในวันศุกร์ที่สิบห้ากันยายน ซึ่งก็ไม่น่าจะพลาดนะครับน่าจะเป็นทางฝั่งเป๊ป กูเดล่า ที่จะได้กุนซือยอดเยี่ยมไปครอบครองประจำเดือนนะฮะ ทางด้านลิเวอร์พูลเอโคนะครับบอกว่าไบรอัน กราเฟนแบร์กยอมรับและเข้าใจดีถึงสถานการณ์ที่กำลังจะตามมาหลังจากนี้ที่ตัวของเขานั้นปฏิเสธเข้าร่วมทีมชาติฮอลแลนด์ชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปีเนื่องจากนั้นเขามีความตั้งใจอยากจะทำการปรับตัวให้เร็วขึ้นในฤดูกาลนี้เพราะฤดูกาลนี้มันเปิดขึ้นมาหลายเกมแล้วเขาย้ายมาในช่วงตลาดนักเตะการซื้อขายนักเตะในช่วงท้ายนั่นทำให้เขาเองไม่ได้เข้าร่วมฝึกซ้อมกับทีมลิเวอร์พูลหรืออยู่ในการเตรียมตัวในช่วงปรีซีซั่นกับทีมลิเวอร์พูลที่ผ่านมาอีกด้วยโดยไรอัน กราเฟนแบร์กมุ่งมั่นอย่างมากเพื่อที่จะฟื้นฟูอาชีพของเขาหลังจากที่ตกต่ำจากทางไบเยิร์นมิวนิกหลังจากย้ายไปที่นั่นและเขาก็ตระหนักดีว่าการทำงานหนักมากขึ้นและมีเวลาให้มากขึ้นนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาได้กลับคืนสู่ฟอร์มที่ดีอีกครั้งนะครับ ก็เรียกได้ว่า ยอมเสี่ยงเลยนะฮะได้ใจจริงๆนะครับก็สู้ๆนะครับเดี๋ยวรอดูในร่างทองของไรอัน กราเฟนแบร์ก สื่อดังอาหรับเปิดเผยนะครับซาร่ากาลีคุณพ่อของโมฮาเหม็ดซาลาห์นะครับรู้สึกดีใจที่ลูกชายของเขายังอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลต่อไปเพื่อตอบแทนความจงรักภักดีที่สโมสรมีให้ แทนที่จะย้ายไปยังทีมในลีกซาอุดิอาระเบีย โมฮาเหม็ดซาลาห์นะครับอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปนั่นคือเรื่องที่ดีและผมขออธิษฐานต่อพระเจ้าให้เขียนถึงความดีของโมซาลาห์และสร้างแรงบันดาลใจให้กับเขาตลอดไปในทุกๆเรื่องซึ่งก่อนหน้านี้ซาลาห์ก็ตกเป็นเป้าหมายในการพยายามซื้อตัวจากสโมสรอัลอิตติฮัดโดยเขาทำการปฏิเสธข้อเสนอเงินค่าตัวหรือค่าเหนื่อยสูงถึง หนึ่งจุดห้า ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับนี่คือค่าเหนื่อยที่จะได้รับ ซึ่งก็ เขาเลือกที่จะอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลต่อไปคุณพ่อนะครับซาร่ากาลีออกมาดีใจกับลูกชายนะครับ สอนลูกดีจริงๆนะครับให้เป็นคนรู้คุณกตัญญูนะครับ ก็ขอให้อยู่กันนานๆแล้วกันนะครับให้อยู่กันไป นานๆจนแขวนสตั๊ดนะครับสำหรับซาร่า ส่วนทางด้านของประธานฟลูมิเนเซ่นะครับออกมา confirm นะครับพร้อมขายอังแรในเดือนมกราคมหรือว่าตลาดรอบสองนะครับ นี่ถือเป็นข่าวดีนะฮะทางด้านของมาริโอบิสเทนคอร์ตนะครับประธานของสโมสรฟลูมิเนเซ่เอามาเปิดเผยว่ามีการเจรจากับลิเวอร์พูลหลังการซื้อขายอังแรทลินดาเดมิดฟิลด์อนาคตไกลล้มเหลวเมื่อตลาดฤดูร้อนที่ผ่านมานะครับ แต่ทางด้านของท่านประธานฟลูมิเนเซ่บอกว่าพร้อมขายในเดือนมกราคมหรือตลาดรอบสองนี้นะครับ โดยแสดงความสนใจอังแรในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ทว่าไม่สามารถดำเนินการปิดดีลให้ประสบความสำเร็จได้เนื่องจากฟลูมิเนเซ่ยังติดภารกิจศึกชิงแชมป์สโมสรทวีปอเมริกาใต้ ล่าสุดนะครับท่านประธานสโมสรมาริโอบิทเทนคอร์ตนะครับประธานของฟลูมิเนเซ่ยืนยันว่าได้รับการติดต่อมาจริงๆ จากลิเวอร์พูลนะครับเพื่อยื่นซื้อแต่ฟลูมิเนเซ่ปฏิเสธไปพร้อมบอกว่ายังไม่พร้อมปล่อยกองกลางในวัยยี่สิบสองปี โดยท่านผู้บริหารกล่าวต่อไปว่าผู้บริหารของลิเวอร์พูลเองติดต่อมาหาผมโดยตรงผมตอบกลับไปว่าเพื่อนรักผมยังไม่ขายนักเตะตอนนี้หากคุณต้องการซื้อคุณต้องมาคุยกันใหม่ในเดือนมกราคมหรือคุณต้องรอจนถึงเดือนธันวาคม หงส์แดงนะครับปรับขุมกำลังในแดนกลางในช่วงสมัยนี้หลังเสียจอร์แดนฮันสันกัปตันทีมเจมิเนอร์รองกัปตันทีมฟอร์มโยนาบีเกต้าและอเล็กออกเล็กชัมแลนโดยทีมของเจคเก้นคล็อปทดแทนด้วยอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์โดมินิกสวอสไลน์ วัตลูอินโดและไรอันสกาเวนแบกโดยแม็กอลิสเตอร์กับโดมินิกสวอสไลน์นั้นก็เป็นแกนหลักที่แอนฟิลด์ไปแล้วอย่างรวดเร็วโดยช่วยทีมเก็บสิบแต้มจากสี่นัดและคาดการณ์ว่ากราเฟนแบกจะปรับตัวด้วยระยะเวลาสั้นๆหลังตกเป็นตัวสำรองที่ไบเยิร์นมิวนิกมานานนะครับ ก็ ขายในเดือนมกราคมนะฮะเพราะติดภารกิจอยู่นั่นเองก็ต้องลุ้นกันนะฮะท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้กองกลางของเราก็ค่อนข้างที่จะ มีครบครันแล้วนะฮะแต่ทางด้านของ อังแรนั้นเป็นกองกลางตัวรับจ๋าๆเลยนะฮะอันนี้ก็ต้องติดตามชมกันนะครับ นี่คือสู่การลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่แปดกันยายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ